สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 4 เดือน 4 ปี 2025 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อน หาโค้ดให้เจอ หาเวลาให้เจอ ไปพิมพ์โค้ดรอในไลน์พอถึงเวลา 22นาฬิกา7นาที เราก็พิมพ์โค้ดอั่งเปาคำนี้เข้าไป คำที่เอามาแจกหรือโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำว่า YouTube พิมพ์ไม่ถูกด้านข้างมี กดส่งไปเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าใครที่ใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม แน่นอนคุณอาจจะหาโค้ดอั่งเปาไม่เจอก็ได้ หรืออาจจะหาเวลาไม่เจอก็ได้ ในการแจกโค้ดอั่งเปาในบางครั้งก็จะบอกช่วงต้นคลิป ในบางครั้งก็จะบอกกลางคลิป ในบางครั้งก็จะบอกช่วงท้ายคลิป มันอยู่ที่ว่าที่คิดได้ตอนไหน ส่วนใครที่ไม่ดูคลิปเลยและถามอย่างเดียว อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่า มันต้องแลกกัน มันต้องแลกกันนะคะ